มันซื้อขวดมาเติมละ
เออ ยังไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าโยนอย่าโยนเออ
มึงมีแทงกุ้มก็ได้กดแล้ว ไอ้ยมึงมีไอ้เฟรนไฟล์ก็กดแล้วตะกี้
เลือดเหลือไม่พอหรอกมึงดู damage มันด้วย ไอ้นี่
ซื้อสองอันสิวะศรัทธาสองเท่า
มัน cooldown เปล่ากดอันนึงก็ cooldown ห้าวิ
อ๋อ
ไอ้
กดก่อนไงวะ
โอ้เจ้าลัทธิเจ้าลัทธิไม่รู้ว่า item ตัวเองมี cooldown ไอ้สัตว์ กูว่าแล้วนี่ไงไปเลยไปเลยไปเลย
ดีนะมันเดินมาพ่นไฟกู
อืม มันเดินคีย์ป่ะวะ
เข้าพรรษา
ไม่ ไม่ไม่มันมันเป็นเลียแผล
อ๋อ
เอาลูกทักทัก
ได้แล้วได้แล้วโดดแล้วโดดแล้ว Discord เรียกเนี่ย
ขอแล้ว
โอเค บอกมันแน่จริงก็เข้ามา ได้เท้าริมานาแล้ว เรามาส่ง เฮ้ยเปตตี้ระวัง โอ้ โอ้ยมันโยนเพื่อนมันไป
ทำไมมันถึงอัพสองนำวะ
นี่ไงละมึง เป็นนม เป็นหัวนมสีชมพู อ๋อ อ๋อ นี่กูกันต้นไม้ใส่มามึงมองไม่เห็นกูก็มองไม่เห็นในสัตว์ หิวนักเหรอเออมึงโยนมาไอ้สัตว์
ว่าบนไหนว่าบนไหม
ว้าบนอะไรวะตายอยู่ตายอยู่เพื่อนกูตายอยู่
โอ้ยเอ้ยหมดหมด skill หมด
ลืมคำมันละสัญญาบอกว่า <laughs> มึงมึงโดนใบอยู่นะเฮ้ยมึงลืมคำมันละสัญญาบอกว่าเลยนะ
กลับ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 เยอะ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอ้พ่อกูโทรมา
เหมือนบนจะโดนยังไม่รู้
ให้มันโดนไปดิมันแย่ง carry ลัดคีบอ่ะก็ให้มัน carry ไป ถ้าไม่ชนะก็ก็ว่ามันเอา นี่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 
หัดจี้กูทิ้งเลนกลาง ฟาร์มป่าเฉย ที่เล่นยังไงให้แพ้แพงโกวะ
มันที่สวอดมึงแบบ
เออมันหักวอร์ดกู กูมีแต่อันนั้นไงตอนนั้นไปมีแต่ observe ไม่มี sentry ปักด้วย เชื่อมันซื้อเลนดอกมาเวทอย่างเบา อ๋อไฟหลวงปู่ดวงไฟยาวแปดเมตร อย่าเลย ตูมสิตูมสิบอกแล้ว
ไป
เวนอมมาทำไมวะ สูตรไหนวะเนี่ย เรียบร้อยฮัตก้ากู โอ้ยเขาเปิดเป็นเมลพนุ่ม
หือ
ลองดูว่าโอ้อะไรล่ะไอ้เอ
หือ้
ย ถ้า
เสียงออกรอดรอดไรฟันว่ะเฮ้ยรู้จักว่า
ถ้าโดนถ้าโดนก็ดีแต่ถ้าไม่โดนก็อย่าอย่าว่ากันสิวะ โอ้ยนี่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 มันมันมันลืมสัญ
เฮ้ยมันมาแก้วอลมาแก้วอลไปด้วยไปด้วย
คำมันละสัญญาบอกว่าอะไรนี่ มันอมกูดีละ อืมโดนซะไอสัตว์โดนซะ
เฮ้ยเฮกกี้ปลอม
อ่ะ
เทคกี้ล่างปลอมไหม
ออกแยกล่างแบบ
ออกแยกล่างออกแยกล่าง มีตูมทีนึงไม่ไม่ได้แล้วมันตีทิ้ง
หมดละมานากูหมด
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยปั่นเข้าปั่นเข้า ไม่ได้ไม่ได้เยอะไปถอยเลยถอยเลยเหลือมึงคนเดียวละฟาร์มต่อเพื่อนฟาร์มต่อ ได้ไอ้นี่ละพายุหมุนละ late game มึงเก่งเท่าจักไหมเนี่ย
เก่งกว่าดิ
โอ้ย รถบัสเดินเครื่องแล้ว
อย่าเพิ่งไฟต่อนะอย่าเพิ่งไฟอย่าเพิ่งไฟต่อ
กูไม่ไฟต่อแล้วกูกลับมาถอยแล้วเนี่ยเหลือแต่ว่านัตตี้กูจะโดนตอนไหน
อย่าแม่งยี่สิบวิ
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงอะ
มันเห็นมันไม่ได้เห็นหรอกมันก็แค่ขี่มาโดนนี่แหละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็พอได้อยู่ ตีมันสิเออมีเวสเซลก็ใช้สิ
คือมันตายไฟอยู่แล้วมึงจะ
มันจะเออมันจะขยันตีไปทำไมกูก็ไม่เก็ตมันเหมือนกัน
นี่มันโรชานเหรอ
ไม่ไม่ได้เอา
กูว่าบน
เออ
ไปลองไปเลย
ช่วยด้วยกูโดนรถ
ไหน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 
เออ อ๋อ carry กูตายแล้ว
ใช่ตายแล้วดิมึงจะไปทำที่อะไรได้เหรอเวนอมอ่ะมึงยังไม่ออกฉาดอีกเหรอของดีเลยนั่นน่ะ เพื่อนกูก็โดดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า วันๆก็เจอแต่อะไรแบบนี้สัตว์เอ้ยออกฉาดแล้วก็ยืนไกลๆไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ย ทีมเสียเปรียบซื้อกระทาฟ้ามามันไม่มีประโยชน์ จี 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 ตั้งแต่ carry มึงโดนแย่งฟาร์มแล้วไอ้เหี้ย มึงจะหวังว่ามันจะชนะเหรอ
มันมีเฮดอ่ะ
ถ้ามันมีเฮด
แล้วมึงปักหมู
ปักงู
ที่
ไม่ไม่โดนไม่โดน
โดนกลางจะด่าแต่เห็นเห็นระยะก่อน
เกือบโดนเกือบโดน โอ้ย
โดดใส่ได้เปล่า
มึงตีมันดิ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มา ได้อยู่ กลับไปการบ้านฮะ
มันได้โรชานยังยัง
ยัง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  มันหุบตัวเองได้อะ เคออนดิส ทำไมมันไม่หุบตัวเองวะหรือว่ามันหุบไม่ได้
มันตีดิมึงมันตีดิ
กดแล้วมันกดแล้ว เลือดกู โอ้ยฮัตก้ากู ไอ้เหี้ย carry กูมาแล้วแต่ mid lane กูยังไม่มาวางบนอยู่ไอ้เหี้ยไม่รู้จะออกกูอะไรก็ไม่รู้คาถาฟ้า โดน ให้กู buyback ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เออ บี เคบี
เออทางทางเตอร์เตอร์เตอร์มึงเอาลองตัวข้างหลังดีกว่า
ไม่ได้เพื่อนกูโดนชนแบบไม่หยุดไม่หยุด โดน chain stun ไม่หยุดเนี่ย เรียบร้อยอะไรวะ แพ้เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย mid lane กูเล่นอะไร ให้ตายให้กูเถอะ ไอ้เหี้ยกูก็มีนะเต้นระบำติดชึ่งเนี่ย อืม
อยู่ๆก็อยากจะมา
อยู่ดีๆก็อยากจะฆ่ากูซะงั้น
ทำ damage เออ
ไอ้เหี้ยมึงหิวเหรอ
อยู่ก็มาหมุนแล้วก็ไฟแล้วมันงั้นอะนะ เพื่อนกูไม่เสกไก่มึงก็บุญหัวนะ
เสกไม่ทันนะดิกูต้องหมุนขึ้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดน เอ ดี พี เอส ตาย
ถามมึงลองปักหวอดลงพื้นแล้วเจอไทนี่พุ่งมาอัดหน้าไหม
มาเลย ต่อสิบไทนี่เลยตอนเนี้ย
ดูด้านล่างอีกเลนนะ
เฮ้ย นี่ไง นี่ไงทำไมกูกดพายุหมุนไม่ได้อ๋อกูโดนนาริฟายปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยโดน Shadow Demon มันอันตีใส่ วินวอล์กเลยเพื่อนวินวอล์กเร็ว อ๋อตายอยู่ดี ปิดเอออนอยู่ไม่ต้องห่วง วินวอล์กหนีไปเลยวินวอล์กหนีไปเลยโอ้โหดีเหี้ยโดนชนไม่หยุดโดนชนไม่หยุด ว่าเดินกลับทางเนี้ยเออน่าจะปลอดภัยสุดละ
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ยมันดัดไฟอ๋อหมุนด้วย
ใจเย็นนะ
อ๋อลาก่อนคือแลนไม่ได้ติดสตันไม่หยุดเลยเนี่ย ห้าวีมาด้วย
เราออกคาถาฟ้าหาพ่อ
โดนปลดอาวุธ ตายซะ ลูมเอามันหน่อย ไอ้เหี้ยเงินหนึ่งหมื่น
Your bottom barracks are under attack.
ไอ้นี่เกือบจะโดนกู solo queue เราไม่หลายสัตว์
ระวังแทนนี่วินวอล์กไปนะ
เนี่ยกูวอร์ดไว้อยู่ถ้ามันมากูจะ เตะไก่ใส่มัน
Roshan has fallen to the dark.
อุ้ยแรงจังวะ
มึงโดนเขียวมึงตีใครไม่ได้หรอกเพื่อนกูอ่ะ กูตัดกูตัดภาษีไปแล้ว
ตีตีตีป้อมนี้เอาป้อมนี้ออก
ครับ
ต่อต่อไป
ตอนบิงมันเด้งแล้ว ไอ้เหี้ยถ้าชนะได้นะพวกมึง
ฝากนะเอามากูฝากบอร์ดคิวแล้ว
เหี้ยต้องโอ้ย ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย
กูกล้านะไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อน
ฝากมีหวัดฟ้าไหมฝากพื้นเลยฝากตรงนี้เลยฝากนี้เลย
ตัดให้ เห็นแม่งเลยเห็นแม่งเลย กูเทไก่ไปแล้ว
มันเอากู กูมึงต้องมีคนตีบ้านนะ
กูตีอยู่
จัดไปถักจัดไป
กูจะเอา damage ของกูนี่แหละเคาะบ้านให้พังกล้วยกูลอยไปแล้วไม่ทันหรอกไอ้หนู <laughs> ชนะได้ไงวะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย